คำอ่านจากศิลาจารึกหลักที่ 1 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ด้านที่ 4 เริ่มเลยค่ะ
พ่อขุนพระรามคำแหง ลูกพ่อขุนศรีอินทราทิต เป็นขุนในเมืองศรีสัชนาลัย สุโขทัยทั้งมากาวลาว และไทยเมืองใต้ล่าฟ้าต่อไทยชาวอูชาวของมาออก 1209 ศกปีกุล ให้ขุดเอาพระธาตุออกทั้งหลาย เห็นกระทำบูชาบำเรอแก่พระธาตุได้เดือน 6 วัน จึงเอาลงฝังในกลางเมืองศรีสัชนาลัย ก่อพระเจดีย์เหนือเข้าจิ่งแล้วตั้งเวียงผาล้อมพระมหาธาตุ สามเข้าจิ่งแล้วเมืองก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1205 ศกปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจ ในใจแหล่ใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือใดนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ พ่อขุนพระรามคำแหงนั้นเป็นท้าวเป็นพญาแก่ไทยทั้งหลาย หาเป็นครูอาจารย์สั่งสอนไทยทั้งหลาย ให้รู้คุณรู้ธรรม แท้แต่คนในเมืองไทยด้วย รู้ด้วย หลอกด้วย แก้วด้วย หาด้วย แคะด้วย แลหาคนจากเสมอ มิได้อาจปากสู่ข้าศึก เมืองกว่าช้างหลาย ฝั่งเบื้องตะวันออก ลอดสะดวกสองแคว
ลุมบาจาสคา
เวียงจันทน์เวียงคำเป็นที่แล้ว เบื้องหัวนอนลอดคนที่พระรามแหงสู่ปัตตบูราชบุรี ศรีธรรมราช ฝั่งทะเลเป็นที่แล้ว เบื้องตะวันตกลอดเมืองสอด เมืองหงสาพลี สมุทรหาเป็นแดนเบื้องตีนนอนรอดเมืองแพร่เมืองน่านเมืองทั่ว พัน พ้นฝั่งของเมืองชวาเป็นที่แล้ว ปลูกเลี้ยงฝูงลูกบ้านลูกเมืองนั้นขอบด้วยธรรม
จบแล้วค่ะ